โรคซึมเศร้ากับโรคซึมเศร้าเรื้อรังต่างกันยังไงนะครับ ก็โรคซึมเศร้าภาษาอังกฤษเรียกว่า major depressive disorder นะครับ ส่วนโรคซึมเศร้าเรื้อรังเราเรียกว่า persistent depressive disorder ต่างกันที่หนึ่งก็คือว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยมันเป็นลักษณะว่ามันเป็น episodic คือมันเป็นแบบเป็นสั้นๆ แต่เป็นหนักและกระทบฟังก์ชันในการใช้ชีวิตเยอะ ฟังก์ชันก็ได้กระทบความสัมพันธ์กับคนอื่น กระทบเรื่องงาน กระทบเรื่องการเรียนเยอะๆนะครับ ถ้าเป็นปั๊บมันก็จะดีขึ้นนะครับ เรียกเป็นลักษณะ episodic นะครับ แต่ถ้าเป็นโรคซึมเศร้าเรื้อรังเนี่ย มันเป็นน้อยแต่เป็นนาน ตามเกณฑ์การวินิจฉัยเราจะต้องเป็นซึมเศร้าเนี่ย เป็นแบบเป็นน้อยประมาณ สอง ปีขึ้นไปนะครับ โดยที่อาการเศร้าเนี่ยอาจจะไม่ได้กระทบฟังก์ชันในการใช้ชีวิตมาก แต่มาทำให้รู้สึกแบบไม่มีความสุข ไม่ค่อยมี motivation อ่า รู้สึกว่างเปล่า รู้สึกเหมือนใช้ชีวิตเหมือนเป็น autopilot ใช้ชีวิตไปวันๆนะครับ อันนี้เหมือนซึมเศร้าเรื้อรัง นี่คือเกณฑ์ข้อแรกนะฮะ อย่างที่สองที่มันต่างกันนะครับ คือก็คือเรื่องของเกณฑ์การวินิจฉัยของโรคนะครับที่มันต่างกัน โรคซึมเศร้าเนี่ยเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า Major Depressive Episode หรือ เอ็ม ดี อี นะครับ ซึ่ง เอ็ม ดี อี เนี่ยมันมีเกณฑ์การวินิจฉัยอยู่ทั้งหมด เก้า ข้อนะฮะ ก็ต้องมี ห้า ใน เก้า ข้อของอาการต่อไปนี้นะฮะ เกณฑ์ข้อแรกนะครับก็คือเรื่องของมีอารมณ์เบื่อเศร้าท้อเป็นเกือบทุกวันนะครับ อย่างที่สองก็คือมีแบบรู้สึกความรู้สึกไม่อยากทำอะไร ทำอะไรก็ไม่ค่อยมีความสุข ไม่ enjoy ในการใช้ชีวิตนะฮะ อย่างที่สามคือไม่ค่อยมีพลังงานในการใช้ชีวิต รู้สึกเหนื่อยอ่อนเพลียตลอดเวลานะครับ อย่างที่สี่คือมีการนอนที่เปลี่ยนไป คืออาจจะนอนเยอะขึ้น หรือนอนไม่หลับก็ได้ อย่างที่ห้าคือการกินเปลี่ยนไป กินเยอะขึ้น หรือกินน้อยลงก็ได้นะ อย่างที่หกก็คือเริ่มมีความคิดโทษตัวเอง รู้สึกผิดง่าย คิดวนๆ โทษตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ อย่างต่อไปอย่างที่เจ็ดคือเริ่มบางทีเป็นเยอะจะเริ่มมีความคิดไม่อยากอยู่นะฮะ อย่างที่แปดก็จะเป็นเรื่องของสมาธิความจำที่แย่ลงนะครับ อย่างที่เก้าเนี่ยจะมีเรื่องของปัญหาเรื่องของโรคมากขึ้น หรือพูดหรือทำอะไรช้าลงนะครับ ปกติเราจะเอาเกณฑ์ ห้า ใน เก้า ข้อเกิน สอง อาทิตย์นะฮะ ถึงจะวินิจฉัยเป็น Major Depressive Episode แล้วก็ถ้าเป็น Major Depressive Episode แบบไม่มีสาเหตุอื่นนะฮะ ก็จะเรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้าหรือ เอ็ม ดี ดี ส่วนถ้าในโรคซึมเศร้าเรื้อรังนะครับ เกณฑ์การวินิจฉัยมันจะต่างกันนะครับ เกณฑ์ข้อแรกของโรคซึมเศร้าเรื้อรังก็คือมีอารมณ์เศร้า มีวันที่เป็นมากกว่าที่ไม่เป็น เป็นอย่างน้อยเกิน สอง ปีขึ้นไปนะเกณฑ์ข้อที่สองก็คือมีอาการ สอง ใน หก ข้อของอาการต่อไปนี้นะฮะ ก็มีเรื่องของอ่าการนอนเปลี่ยนไป การกินเปลี่ยนไปนะฮะ มีสมาธิความจำแย่ลง รู้สึกอ่อนเพลียไม่มีเรี่ยวแรง รู้สึกสิ้นหวังนะครับ แล้วก็อย่างที่หกคือมีความรู้สึกว่า low self esteem คือแบบรู้สึกตัวเองไม่มีคุณค่านะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เป็น สอง ปีขึ้นไปนะฮะ ก็จะเรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้าเรื้อรังหรือ persistent depressive disorder นะครับ นี่คือเกณฑ์การวินิจฉัยที่มันต่างกันเป็นสิ่งที่สิ่งที่ต่างกันอย่างที่สองนะฮะ อย่างที่สามที่มันต่างกันอย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือว่าเรื่องของการรักษานะครับ ในโรคซึมเศร้าเนี่ยที่เป็น major depressive disorder เนี่ยนะเราจะมีการรักษาด้วยยากับการทำจิตบำบัดนะครับ ยาจะตอบสนองได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นโรคซึมเศร้าเรื้อรังเนี่ย บางทีการรักษาด้วยยาเนี่ยบางทีมันไม่ค่อยตอบสนองนะครับ ต้องทำการทำจิตบำบัดหรือการแก้ปมในวัยเด็ก จะทำให้คุณเป็นโรคซึมเศร้าเรื้อรังที่มันดีขึ้นได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ต่างกัน สาม อย่างระหว่างโรคซึมเศร้ากับโรคซึมเศร้าเรื้อรังนะครับ